สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูไก่ทอดซอสกะเพราครับ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ หรือจะเป็นเมนูกับข้าวก็ได้นะครับคลุกกับข้าวนี่ก็อร่อยมากๆเลยนะครับ โดยการเราจะนำเนื้ออกไก่นะครับ มาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็คลุกกับแป้งทอดให้กรอบเลยนะครับ จากนั้นเรานำมาคลุกกับซอสกะเพรานะครับ ที่มีรสชาติหวานเค็มเผ็ด เวลาเราเอาไปคลุกนะครับ เนื้อไก่เนี่ยมันก็จะเคลือบด้วยน้ำซอสของซอสกะเพรานะครับทำให้แต่ละชิ้นเนี่ยมันมีรสชาติมีความหอมของกะเพราด้วยนะครับโรยหน้าด้วยกะเพรากรอบนะครับ เพิ่มความหอมความกรอบเข้าไปอีกนะครับทำให้เมนูเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นอกไก่หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ วันนี้เราใช้ครึ่งกิโลครับ ต่อไปเป็นแป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แป้งข้าวเจ้าจะช่วยให้ไก่เนี่ยกรอบขึ้นนะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบสองร้อยกรัม ต่อไปเป็นใบกะเพรานะครับ เราจะใส่ในซอสกะเพราด้วย แล้วก็จะทำกะเพรากรอบด้วยนะครับ ต่อไปเป็นพริกจินดาแดงสิบเม็ด กระเทียมกลีบใหญ่สี่กลีบนะครับ โขลกรวมกันให้ละเอียดนะครับ น้ำเปล่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมเห็ดหอมสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเตรียมไก่ทอดนะครับ นำแป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งทอดกรอบใส่ลงไปนะครับ เราจะค่อยๆใส่แป้งทอดกรอบไปทีละน้อยนะครับ เราจะขยำไก่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมแป้งลงไปนะครับ มันจะทำให้ไก่เนี่ยเคลือบแป้งเนี่ยได้ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็จะไม่ติดกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะทอดไก่ด้วยแป้งแบบแห้งนะครับ เราจะไม่ผสมน้ำไปนะครับ เพราะว่าแป้งแบบแห้งแบบนี้นะครับ เวลาเราไปคลุกกับน้ำซอสเนี่ย มันจะดูดซึมน้ำซอสกะเพราได้ดีกว่าแป้งแบบเปียกที่เราผสมน้ำนะครับ แต่ข้อเสียก็คือความกรอบเนี่ยอาจจะกรอบได้ไม่นานเท่ากับแป้งแบบเปียกที่เราผสมน้ำนะครับ นี่นะครับ เราก็ค่อยๆโรยนะครับ แล้วก็คลุกไปเรื่อยๆนะครับ จนไก่เนี่ยมันแยกออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะสักหน่อยหนึ่งนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาใบกะเพราลงไปทอดให้กรอบก่อนเลยนะครับ วันนี้เราจะทำกะเพรากรอบโรยหน้าไก่ทอดด้วยนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนใบกะเพราเนี่ยหดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวใสๆแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับ เดี๋ยวใบกะเพราเนี่ยมันก็จะใสแล้วก็จะกรอบเองนะครับนี่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอน้ำมัน ร้อนแล้วนะครับ เราเปลี่ยนเป็นไฟกลางนะครับ จากนั้นเราก็นำไก่ลงไปทอดได้เลยครับ เราทอดไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับ จนไก่เนี่ยเหลืองกรอบได้เลยนะครับ นี่นะครับ เวลาเราทอดไก่แบบแป้งแห้งนะครับ มันก็จะไม่ติดกันนะครับ นี่นะฮะ เวลาทอดมันก็จะทอดง่ายนะครับ ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับ พอจะสุกแล้วเราเร่งเป็นไฟแรงนะครับ เพื่อที่จะทำให้ไก่เนี่ยมันไม่อมน้ำมันนะครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสนะครับ ใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราก็นำพริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ พอพริกกับกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ เราใส่ น้ำมันหอยนะครับ วันนี้เราใช้น้ำมันหอยสูตรเห็ดหอมนะครับ มันก็จะได้เพิ่มความหอมของเห็ดหอมไปด้วยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำเปล่า แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำของน้ำซอสเนี่ยมันมันข้นแล้วมันก็หนืดขึ้นสักนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ชิมรสชาตินะครับ ถ้าเราถูกใจรสชาตินี้แล้วนะครับ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับ ผัดอีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้กะเพราเนี่ยมันส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็นำไก่ทอดลงไปคลุกกับซอสกะเพราได้เลยครับ รสชาติของซอสกะเพรานะครับ ก็จะออกหวานเค็มเผ็ดนะครับ นี่นะครับ เราก็คลุกกับ ไก่ให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ นี่นะครับ น้ำซอสก็จะฉ่ำๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เคลือบที่ตัวของเนื้อไก่นะครับ พอเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เนื้อไก่เนี่ยมันก็จะดูดซึมน้ำซอสเข้าไปนะครับ เวลาเราทานแต่ละคำนะครับ ในเนื้อไก่เนี่ยมันก็จะมีรสชาติของน้ำซอสเนี่ยในทุกคำเลยนะครับ จากนั้นเราก็โรยด้วยกะเพรากรอบอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความกรอบ เวลาเราเคี้ยวเนี่ยก็จะได้ความกรุบกรอบเข้าไปด้วยนะครับ ตัวแป้งนะครับก็จะมีความกรอบแบบกรอบกรอบแบบกรุบๆนะครับ จะไม่ถึงกับกรอบแบบเหมือนไก่ทอดเลยนะครับ เพราะว่ามันดูดน้ำซอสเข้าไปด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ข้างนอกเนี่ยกรุบๆข้างในเนี่ยจะมีความนุ่มนะครับ คลุกกับข้าวนี่อร่อยเลยนะครับ หรือใครจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ เมนูนี้ทำง่ายไม่ยากนะครับ น้ำซอสก็มีรสชาติหวานเค็มเผ็ดนะครับ คลุกกับไก่ทอดแล้วก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นปลาทอดจะเป็น หมูทอดก็ได้นะครับ เมนูนี้ประยุกต์ได้หลายแบบเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ